ฉันกำลังจะแต่งงาน มันไม่ใช่การตัดสินใจของฉัน ทำไงดี หนีไปสิ หนีกับฉัน แล้วเดินทางไปเร่ร่อนนะหรอ แล้วเอาเงินเลี้ยงชีพยังไงอะ มาก็บอกว่าฉันจะหาเอง เราต้องมีทุน แล้วก็แบบจะขโมยเงินอะไรอย่างงี้นะคะ ฉันมีกุญแจของฉันเอง พ่อเชื่อใจฉัน แล้วฉันก็จะไม่ขโมยหรอกนะ มาโก้บอกว่าเอามาเดี๋ยวจัดการเองทั้งหมดเลย มาโก้ก็ ไปขโมยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบบว่า จะหนีกันไปว่างั้นนะคะ พ่อบอกเฮ้ย นี่คนที่ขโมยจักรยานไปสินะ คือนะคะ อ้าว วิ่งค่ะทุกคน จะรอดไหมมาโก้ วิ่งยังต้องเก็บเงินด้วยนะ อ๋อ เอาถูกแล้ว เพราะว่าเราต้องการเงินนะคะ เพื่อที่จะ อุ๊ย จะรอดไหม มาโก้พลิ้วมาก อย่างเงี้ยล่ะ มาโก้ ทางออกอยู่ไหนไหม เอามาใหม่ เงินยังไม่พอ <laughs> ขออีกสักนิดนะคะ โอเค ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ โอเค ครบทั้งบ้านนะคะ ออกมาได้แล้ว แกหนีไม่พ้นแน่นะคะ คุณพ่อบอก INDIKA เออ ลูกมาทำอะไรที่นี่รู้จักเขาเหรอ หนู หนูไม่รู้จักค่ะ เฮ้ย แน่ใจนะว่าไม่รู้จักเขา เออ ไม่ ไม่ค่ะ อย่าเข้า เข้าใกล้ลูกสาวฉันนะ แต่ทำไมดูเหมือนเขาจะรู้จักลูกล่ะ หนูไม่รู้จักเขา โอ้โห เลือดสาดแบบ โฟร์ ดี นะคะ พระเจ้า โห ถูกฆ่าแบบโหดมากนะ อันนี้คงเป็น ความแบบ ผิดบาปในใจของ INDIKA ของเธอนะคะ แต่อย่างว่านะเด็กๆอ่ะ บางทีเราก็ยังไม่รู้อะไร มากพระเจ้าฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
Lord God help me, Master. Him
พระมารดาเจ้า โปรดเมตตา
man that he may place me on his right hand, unworthy as I am, when he sits to judge the living and the dead.
อัน นี้ก็ สวดวิงวอนนะ คะ ตอนนี้เธอก็ได้ถูกจับกุมตัว
Ever heard of Makar, the Scytheman?
ค่ะ
There was a lot about him in the papers, but only after he was hanged.
มัคคา มนุษย์เคียว มีเรื่องราวของเขามากมายในหนังสือ แต่เป็นหลังจากที่เขาถูก
Seven kids lost their heads because of his scythe.
แขวนคอเด็กเจ็ดคนตัดหัวขาดก็เพราะเคียวของ
What?
Well, he chopped them off.
เขา ก็เขาเป็นคนตัด หัวไง
Are you comparing him to me?
คุณจะบอกว่าฉันเหมือนเขาเหรอ
Well, no.
ก็ ไม่หรอก
No, I think Makar is something of a saint.
มัคคานาเป็นเหมือนนักบุญมากกว่า
Listen, let me tell you.
ฟังนะ ฉันจะบอกอะไรให้
Makar had three kids,
มัคคามีลูกสาม คนแล้วก็เป็นผู้ชายทั้งหมด
all of them boys. One day, he, he dropped something on his youngest, a, a wagon
มีวันหนึ่งเขาทำบางสิ่ง ทับลูกคนเล็ก
or a wardrobe or something.
เวียนหรือตู้เสื้อผ้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ
It was so bad that the poor boy stopped feeling his legs.
มันแย่มากนะที่ลูกของเขาก็ขยับขาไม่ได้ อีก
Couldn't sleep at night.
นอนไม่ หลับทั้งคืน
Lay there all day crying from pain.
นอนเจ็บทั้งวัน แล้วก็เอาแต่ร้องไห้
The village doctor couldn't do anything,
หมอในหมู่บ้าน
so well, Makar couldn't take it anymore.
ก็ช่วยไม่ได้มัคคาเลยทนไม่ไหว
He went to the priest and said,
เขาไปหานักบวชแล้วพูดว่า
"Bless me, Father,
ให้พรฉันด้วย
to end the child's suffering."
คุณพ่อ หยุดความเจ็บปวดของลูกฉั
Well,
น
the priest didn't bless him, of course.
แน่นอนว่าบาทหลวง
He sent him home to pray and think about the salvation of his soul.
ไม่ได้ให้พรใดๆ บอกให้เขาภาวนาอยู่บ้านและคิดเรื่องการให้อภัยจิตวิญญาณของเขา
Makar prayed for a week, but the son wouldn't stop screaming.
มัค มัคคานี้ก็ภาวนาเป็นสัปดาห์ แต่ลูกชายของเขาก็ไม่เคยหยุดร้อง
So Makar snapped,
มัคคาเลือดอ๋อเหลือ อดเหลืออด
took the cover off his side,
หยิบเคียวขึ้นมาแล้วก็ภาวนา
said a prayer, and ended the suffering with a single
เขาหยุดความทรมานด้วยการฟันฉับเดียว
He went back to the priest and said,
เขากลับไปหา
"It's done, Father.
นักบวชแล้วพูดว่ามันจบแล้วคุณพ่อ
I don't have a soul anymore.
ฉันไม่มีจิต วิญญาณอีกแล้ว
I lost my right to think about salvation back when I dropped that wardrobe on my son.
และฉันก็ คงไม่มีวันได้รับการให้ อภัย ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันทำตู้เสื้อผ้า ทับลูกชาย
Or was it a wagon? I don't remember.
หรือว่าเกวียนกันแน่เนี่ยฉันจำไม่ได้
So my soul is done. Better tell me where he is now, in hell or in heaven."
จิตวิญญาณฉันน่ะจบ สิ้นแล้ว บอกฉันทีว่า ลูกชายฉันอยู่ไหน
The priest said, "In heaven, of course. He didn't get to sin.
นักบวชบอกก็สวรรค์นะสิ เพราะเขาไม่ได้ไม่ได้มีบาปนั่นเอง
In a way, you gave him a gift.
คิดอีกแง่
Sent him straight to the kingdom of heaven without any earthly suffering."
คุณคือคนที่ส่งมอบของขวัญให้เขา โดยที่ไม่ต้องทนทุกข์อยู่บนโลก
Well,
นี่แหละ
this thought got stuck in Makar's head.
ความคิดนี้ฝังหัวมัคคา
So he went home, put his other sons in front of the kiosk,
เขา กลับไปที่บ้าน นำลูกชายยืนหน้ารูป
said a prayer with them,
ปั้นสวดภาวนาร่วมกัน
and chopped their heads off.
แล้วตัดหัวพวกเขา ออก
But after that, he went completely insane and started hunting down his neighbours' kids.
หลังจาก นั้นเขาก็ เสียสติแล้ว ก็ไล่ฆ่าเด็กในละแวกนั้น ทั้งหมดเลยนะ
Managed to kill four of them before he got caught.
คะ เขาฆ่า เด็กได้สี่คนก่อนที่จะ ถูกจับตัวนั่นเอง
Why is he a saint?
แล้วเ ขาเหมือนนักบุญยังไงอะลองคิดแบบนี้สิ
Think of it this way. Some martyr gets burned at the stake because of Christ. Does he really buy himself eternal life?
นางสักคนที่อ่านยากมากถูกตรึงกางเขน เขามีชีวิตนิรันด ร์บนสวรรค์
Ten minutes of suffering?
ได้ไหม สำหรับการทุกข์ทรมานเพียงแค่สิบนาทีนั่น
Hmm? Can we call this a real sacrifice?
เราเรียกสิ่งนี้ว่าการเสียสละที่แท้จริงได้ไหม
Makar is a different story.
แต่มัคคาเนี่ย แตกต่างออก
To save someone else's soul, he sacrificed his own.
ไปเขาสละจิตวิญญาณของตัว เองเพื่อช่วยจิตวิญญาณของผู้อื่น
Why are you telling me all this?
เออบอกเรื่องนี้ทำไมเนี่ย
Father Croc, the one you killed, he couldn't have asked for a better gift.
บาทหลวงคนที่เธอฆ่าน่ะไม่มี ของขวัญใดดีไปกว่านี้เขาเป็นเหยื่อที่บริสุทธิ์
He's now an innocent victim, a martyr. Maybe he'll even be canonized.
เป็นมะระอะไรสักอย่าง เขาถูก
And what about Makar?
ยกย่องให้เป็น นักบุญอ่ะแล้วมาฆ่าเขาเหรอ
What about him? He got hanged.
เขาก็ถูกแขวนคอไง ถึงสักที โอ้โห เล่าแบบว่า cutscene หน่อยไหม เออ พอพูดแล้ว cutscene ให้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือแบบ เอาจริง
And what will happen to me?
ควรจะเล่าเป็นภาพเนาะ
You'll get hanged, I guess.
เล่ามาซะนาน เธอก็คงถูกแขวนคอนะฉันว่า
What's your name?
คือว่า คุณชื่ออะไรคะ
It doesn't matter. Need something?
มันไม่สำคัญหรอกอยากได้ อะไรไหมอะ
Doesn't matter indeed.
ก็ไม่สำคัญ
Listen, we didn't kill Father Pickle.
จริงๆแล้วเรา ไม่ได้ฆ่าบาทหลวง
Let me go.
นะ
Don't taint your conscience with sin.
ปล่อยฉันเถอะอย่าให้จิตใจของคุณได้เปื้อนบาปเลย อ่ะก็จริงก็เธอ ไม่ได้ฆ่าจริงๆนะคะ
I'll repay you.
ฉันจะตอบแทนคุณ อ่าได้ยินคำนี้
And what exactly can you repay me with?
หันขวับ แล้วเธอจะตอบแทนฉันยังไง หืม
Well, what do you want?
แม่สาวน้อย นี่พูดให้เลยนะ
What do I want?
คุณต้องการอะไรที่ฉันต้องการเหรอ
Come closer.
เข้ามาใกล้ๆสิ
Come on. Turn around.
What?
หมุนตัวซะด้วยนะ
Turn around.
นี่นะคะ อันนี้ก็น่าจะนะ ชัดเจนนะ เรามาดูกันค่ะว่าเธอจะขายจิตวิญญาณร่างกายของเธอหรือเปล่านะคะ
Now sing.
อ๋อ
I don't know.
แค่สิ่งแค่ร้องเพลงเนาะ โอเค
Something. French anthem.
ไม่รู้สิอะไรก็ได้เพลงชาติฝรั่งเศส
Don't know that.
เออ ฉันไม่รู้จักเพลง
Well, sing something you know.
ชาติน่ะ ร้องเพลงมาเหอะที่เธอรู้จักอ่ะ
Quiet forest lullaby,
อ่ะ ลองเพลงนะ คะ
all the stars are in the sky. Silent shepherd crescent
ร้องไห้แล้วนะคะ นี่มันเข้ามาแล้ว ถ้าเราเป็นอินดิก้า เราจะทำยังไงคะ หนึ่งยอมตาย
Don't be afraid.
สองยอมไอ้ผู้ชายคนนี้ ไม่ต้องกลัวนะ นั่นแหละ แต่ขอสามได้ไหม เป็นเราเราจะสเตลหนี เออ เราไม่ยอม เราจะเอาแบบ เขาเรียกว่าตะเกียงทุบหัวมันแล้วหนี แต่ถ้าตายก็คือ ตายก็ไม่เป็นไรนะคะ
I guess I can't do anything worse than that.
แต่อินดิ ก้าค่ะ ฉันคงจะทำอะไรที่เลวร้ายไปกว่า นี้ไม่ได้อีกแล้ว
So easy to step over everything you believe in.
มัน ง่ายที่จะก้าวข้าม ความเชื่อทั้งหมด
Step where?
เออก้าวไปไหนน่ะ
Somewhere. Onto your side.
ที่ไหนสักแห่ง อีก ฝั่งเหมือนคุณ
What kind of side is that?
มันเป็นฝั่งไหน
Are you going to argue again?
นี่เราจะทะเลาะกันอีกเห
That there are no sides, that there's neither good nor evil?
รอ ไม่เลือก ฝั่งแล้วเหรอไง ไม่แบ่งดีกับชั่วแล้วสิ
You can try. Convince me that I haven't done anything bad.
โอเคก็ลองดู บอกมาสิ ว่าฉันไม่ได้ทำอะไร
Or can you not even do that now?
แย่เลย หรือคุณทำแบบนั้นไม่
Bad?
ได้แล้ว
What does that word mean?
I've killed a priest.
แย่เหรอ คำนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ ฉันฆ่าบาทหลวงอย่ามาล้อเล่นเลย
I'm not. But still,
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ
what exactly does that word mean?
แต่คำนั้นหมายถึง อะไรกันแน่
Bad.
แย่บาป
Sinful. Of the devil.
แห่งปีศาจ
And how do you know what is of the devil and what is not?
และเธอรู้ได้ไงว่าอะไรมันคือปีศาจและอะไรที่ไม่ใช่
There are commandments.
So we're checking against a formal list of regulations.
ก็มีบัญญัติบอกไว้
No, everything is really obvious.
สรุปมันเป็นกฎเกณฑ์น่ะเหรอ
It's evil,
ไม่ทุกอย่างชัดเจนความชั่วร้ายความไม่
dishonest, unfair.
Evil?
ซื่อสัตย์ความไม่ยุติธรรม
There's not a drop of evil in despondency, avarice, or bawdry.
ความชั่วร้ายน่ะเหรอไม่มีความชั่วร้ายเลยสักนิดในความสิ้นหวังความโลภหรือความต่ำช้า
Dishonest? A dog is honest.
แล้วความไม่ซื่อสัตย์ หมา
It eats when it's hungry, bites when it's scared,
มันซื่อสัตย์เหรอ มันกินเมื่อมันหิว มันกัดเมื่อมัน
copulates when there's someone to do it with.
กลัว แล้วมันจะผสมพันธุ์นะเมื่อมันมีคู่
Well, you remember.
เธอคงจำได้ดี
I'm talking about intentional dishonesty for one's own gain.
แต่คนไม่เหมือนหมาไงทุกคน
So, pretending your whole life that you don't want something you want,
สรุปว่าเธอเสแสร้งว่าทางชีวิต เนี่ยไม่ต้องการสิ่ง ที่คาดหวัง
that you don't feel something you feel
ไม่สนความรู้สึกที่
for eternal life in heaven, doesn't that fit perfectly with your definition?
แท้จริงของ ตน เพื่อชีวิตนิรันดร์ ในสวรรค์
What else did you say? Unfair?
อะไรอีกนะ ความไม่
Is it fair that one tree has a thousand leaves and another two thousand?
ยุติธรรมบนโลก อะนะ เอาอีกแล้วมันพูดให้คิดแบบ
Is it fair when two people throw the dice, one gets a six and the other gets a two?
ผิดๆเลยนะคะทุกคนเอา จริง ให้เขาบ่นกันไปก่อน
Of course, all this is rational, but we don't like this rationality. We angrily call it unfair. But if you forget your emotions, it turns out, strictly speaking, this word can't be applied to anything.
What about what's happening now? What can be more revolting,
ที่เกิดขึ้นตอนนี้ล่ะ อะไรที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยงเลวทรามได้มากกว่านี้
disgusting, vile? I don't need any deliberations. I know it. I feel it. When you're cold, you don't need to think about it.
ฉันไม่ จำเป็นต้องคิดอะไร ฉัน รู้สึกได้
You just feel it.
เมื่อคุณหนาวคุณก็ไม่ต้องคิดอะไร แต่คุณรู้สึกได้
You know that you're cold.
Do you understand that there is no cold without warmth?
คุณรู้ว่า ตัวคุณหนาว
You can't get rid of poverty and suffering, leaving only wealth and happiness.
Leave me alone.
Oh, I'd love to.
อย่ายุ่งกับฉันอีกเลย อ๋อฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นหรอก
But I will only disappear when you stop wanting me to.
นะ แต่ฉันจะไปก็ต่อเมื่อ เธอไม่ต้องการฉันเท่านั้น
It's not that hard. Just remember that good and evil, warm and cold, those are just lines on a thermometer.
มันไม่ ยากหรอกจำความดี ความชั่วความ อุ่นความหนาวไว้ ละกัน อ่า
God and the devil, those are you.
แต่พระเจ้าและ ปีศาจน่ะนะก็คือ
One cannot exist without the other.
เธอเอง จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ อ่า ก็คือแบบให้เลือกทำเองนะคะ แล้วตอนนี้มุมขวา มุมซ้ายสิ มุมซ้ายบน ศูนย์แล้ว คือแต้มบุญศูนย์ แต่ก็ไม่ติดลบนะ
Can I go now?
อ้าว คิดอีกแง่ ฉันไปได้ยังอ่ะ
Well, my dear,
อ่ะ ชัดเจนนะคะ
after this,
คืองี้ที่รัก เอาเป็นว่า
let's say, complete exposure...
หลังจากนี้นะ
No, you can't.
เธอออกไปไม่ได้ อื มไอ้ชั่ว
I tell you what, fear not earthly justice, but that of heaven.
ฉันจะบอกให้ นะ อย่ากลัวการพิพากษาของโลกนี้ แต่จงกลัวการพิพากษาของสวรรค์ อ่า
When the soul is separated from the body.
โอ้
Stop right there, you bitch! Stop! My hand! My hand!
ปีศาจมาเลยนะคะ
Ah!
โอ้ จริงๆก็คือการกระทำของ INDIKA นั่นเองนะคะ
Stop! Stop right there, you bitch!
อ่าตู้หล่นลงมาแบบที่มันเล่าเลยนะ หยุดเลยนะนางสารเลว ช่วยด้วย อ่า เป็นการเปรียบเทียบกับเรื่องเล่าเมื่อกี้ให้เราไปขบคิดกันนะคะ แต่เวลาในเกมมันมีน้อยเหลือเกิน ตอนนี้คัตซีนและโอเค เราต้องเดินออกหนีจากคุกไปอย่าง เรามาระวังตัวนะคะ มันจะรวดเร็วไม่ได้ เดี๋ยวโดนจับได้
Оно одно для всех, ну, одиноко, пока ты падаешь.
แต่ถ้าถามเมื่อกี้จริงๆ INDIKA ไม่ผิดในเรื่องของการเอาตู้เอาอะไรไปอย่างนั้นนะ คือมันคือการป้องกันตัวไง เออ เพราะจริงคนที่ฆ่าบาทหลวง ก็คือไอไอตัวอะไรนะ ไอพวกเจ้าหน้าที่อ่ะ INDIKA ไม่ได้ทำอ่ะนะคะ มันอยู่ที่จุดประสงค์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเราเราไม่ยอมอะไรเลย เราสนีคหนีนะคะ คล้ายๆกับใน Mad Max ภาคล่าสุด Furiosa แนะนำทุกคนเลยให้ไปดูนะคะ ชีวิตคล้ายๆ INDIKA
Oh.
หนักกว่าเยอะ แล้วเธอก็ไม่
Hi.
spoil ละกัน
Where is the Kudets?
One second.
คูเดตอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ
Oh.
โอ้ เป็นไรแล้ว เนี่ย
Did I undo my trousers?
อีเดีย
Where is the Kudets?
นี่ฉันถอดกางเกงไหมเนี่ย เออ มัน เป็นไรไปแล้วไออีเดีย
Well, um...
คูเดตล่ะ
they didn't even give me five rubles for it.
เขาให้ฉันไม่ถึง ห้ารูเบิลด้วยซ้ำอ่ะ
What? Give me the money.
อ๋อขายขายไป ไหนนะ เอาเงินมาให้ฉันเลย
I don't have any. It's gone.
ฉันไม่มีมัน หมดแล้ว
You know, I've
มันเมาชัวร์เลยนะ
already conquered the guitar, but the, the brass, the pipes.
แต่ไอ้นี่ยังไอ้ท่อนี่ออกไปซื้ออันนี้มามั้งอะน่าจะ <laughs> เอาเงินไปขายนะคะ คือหมดความเชื่อความศรัทธาแล้วล่ะ แล้วก็แบบมาเป่าดีกว่า แต่ความเชื่อไออีเดียมันผิดไปตั้งแต่แรกแล้วไง เออ มันไม่ไม่ได้แบบสอดคล้องไปกับความจริงของธรรมชาตินะคะทุกคน เดาว่าเธอจะต้องไปร้านค้า มาหาคูเดต
Where is the Kudets?
Hmm, never heard of it.
คูเดตอยู่ไหนอะ เอ อไม
Someone just exchanged it for a trumpet,
่ รู้จัก นะ
a man with one arm.
มีคนมาแลกกับมันกับแต่เนี่ย
Oh, you are extremely lucky.
อ๋อ เธอเนี่ยโชคดีแล้วสิ่งที่เธอ
This is exactly what you're looking for.
ตามหามันอยู่ นี่
An amazing artifact of unspeakable wondrous power.
วัตถุโบราณอัศจรรย์มีพลังที่ไม่อาจบรรยายได้
Just twenty-five ruble.
ใจมา ยี่สิบ ห้ารูเบิล
What do you mean, twenty-five? You got it for five.
เออเออ คุณได้มาแค่ห้าบาท เอ้ย ไม่ให้ห้าบาท รูเบิล รูเบิล
Twenty for everything.
ยี่สิบ สำหรับทุกชิ้น
Hey, whoa, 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 whoa.
One second, I just need to have a look.
อ้าว
You can look, but, but don't touch.
หยิบ มาเลย เธอดูได้นะแต่ว่าอย่าแตะมันสิ
What? What did you sell me, you scumbag?
แกแก
Oh, damn. Um,
แกขายอะไรฉันเนี่ยมันเป่าไม่ค่อยได้แน่
oh.
เลย
It doesn't even fucking work.
มันใช้ไม่ได้เลยเอาว่าแล้ว นี่คุณอ้วกใส่มันเหรอ
God.
วุ่นวายไปหมดแล้วนะคะ เอาตอนนี้กลายเป็น ปีศาจไปแล้ว
Get your ass out of here.
ส่องกระจกนะคะ
Get off me.
What do you mean?
เนี่ยแหละ มันอยู่ที่การกระทำของเราเอง เธอรู้สึกผิดบาปนะ มาสารภาพบาปแล้วก็จูบนะคะ อ่ะก็โอเคนะ คนเรานะ ทำผิด ไม่มีใครไม่ทำผิดใช่ไหมบนโลกใบนี้ค่ะ สารภาพบาปครั้งที่สอง เราก็ต้องให้อภัยตัวเองค่ะ เรียนรู้เพื่อที่จะก้าวต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ว่าร่างจะเป็นปีศาจอะไรนะคะ อันนี้โอเคเลยนะ เนี่ยแหละ ให้เราเห็นว่าทุกคนนะคะ เริ่มจากความไม่รู้เนาะ แล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะคะ ผิดก็คืออย่างคำว่าบาปเนี่ย หงสื่อเลย จะบอกว่ามันคือความไม่สบายกายสบายใจไอ้มาแล้ว level up ค่ะอ่าเนี่ยแบบมีความรู้สึกผิดความละอายอ่ามีเสียใจ แล้วก็มีสำนึกผิดอ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าสำนึกผิดโอเค คนเราโศกเศร้าหรือถ่อมตัวรู้สึกโศกเศร้านิดหน่อยอะตามความจริงของตัวเองเนาะขึ้นเลเวลไประหว่างนี้ up level นะคะ จะบอกว่าอย่างความความบาปนะคะ หรือความชั่วเนี่ยก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะมันคือความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจนี่แหละเรียกว่าบาปนะคะแต่ตอนนี้เธอก็รู้สึกสำนึกผิดแล้วเนี่ยมีความละอายในสิ่งที่ทำอะไรเงี้ยก็จากชั่วค่ะก็กลายมาเป็นดีแหละเดี๋ยวขออัพเวลก่อนแบบมารัวรัวอืมมารัวเลยนะคะโอ้โหเพิ่มพูนอะเอาจริงคือตอนนี้การที่เธอมีครูเด็ดในมือมันไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะการที่จะแบบอยากจะเอามันไปให้กับพวกแม่ชีที่เธอได้จากมาใน part แรกนะคะเพื่อแบบพิสูจน์ตัวตนเนี่ยมันไม่ใช่แต่มันคือความรู้สึกผิดนั่นเองในจิตใจของเธอนะคะใช้ได้นะฉากจบโอเค เนี่ย อัพรัว อัพแบบไม่ต้องสนใจอะไรในชีวิตนะคะ เนี่ย ถ่อมตัวเลเวลสิบจัดไป มันก็คงให้อัพไปงั้นนะ แต่ว่าก็จะให้ดู ที่มันเขียนเนาะ โศกเศร้าหรือถ่อมตัว เออ ถ่อมตัวค่อนข้างโอเคนะ คือให้รู้ตัวเองว่า เหมือนเราแบบ คือคนเรามันผิดพลาดกันได้ถูกไหมคะ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดใช่ไหมอะถ่อมตัวรู้ตัวเอง แล้วก็พัฒนาปรับปรุงไม่ให้ผิดพลาดซ้ำ เนี่ย มันก็ก้าวไปได้ เราอัพรัวๆเลยนะ แต่ว่า <laughs> ก็ยังคงเป็นปีศาจไม่เป็นไร เราต้องสู้ชีวิตต่อ รัวมากอะ แล้วก็เราสังเกตนะ ถึงร่างจะเป็นปีศาจแต่ทำไม มีความแบบ เรียนรู้มากขึ้น เลเวลบนซ้ายก็เยอะมากนะคะ เหมือนผิดพลาดเพื่อพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะ ตอนแรกเป็นมนุษย์แต่แบบ เป็นไง แต้มบุญยังไม่ขนาดนี้นะ อ่า มีความไร้เดียงสาอยู่ซะเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ โอ้โห ประสบการณ์ไง เนี่ย สำนึกผิด นู่นนี่นั่น หมดยัง หมดแล้วมั้ง เปิดออกมาข้างล่างรูแบบก้นไม่มีอะไรด้วยนะคะ อุ๊บ กลับมาเป็นตัวเองแล้ว เย้ โอ้โห แล้วแต้มคือหมื่นสองอ่ะ เนี่ยละค่ะ สำนึกผิดบาปแล้ว ทิ้งเลยนะ เห็นปะ ไม่ได้แบบสนใจแล้วว่าจะไปเอาพิสูจน์ตัวเองนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เหมือนประคำหรือเปล่าอ่ะ แตกกระจายแล้ว มีพระเยซูอยู่ด้านหน้านะคะ ท่านเคยสอนว่า ให้อภัยเจ็ดคูณเจ็ดร้อยครั้ง ไม่ว่าใครจะทำผิดกับเรา หรือเราจะทำผิด ให้อภัยเจ็ดคูณเจ็ดร้อย หมายความว่าจริงๆมันคือมันไม่ต้องไปคูณนะคะ มันคือแบบว่าการให้อภัยที่ไม่สิ้นสุดค่ะ มีรูปพระแม่มารีอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นพระมารดาของพระเยซูนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ออกไปสู่แสงสว่างนะ เห็นนะ ห้องตอนแรกมืดใช่ไหม แล้วมองไปที่ด้านนอกเป็นแสงสว่างสว่าง อ่า เดินทางไปสู่ความสว่าง โอเค จบแล้วนะคะกับ INDIKA ค่ะ ปรบมือ เย้ นะคะ สคริปต์ที่เขาเขียนสองคนเลยนะ แล้วก็มีคุณ director หนึ่งท่านนะคะ โอเค จะบอกว่าเรื่องราวของ INDIKA เป็นไงบ้างคะ มีความแบบแปลกแหวกแนวเนาะ เป็นแนวแบบ คือสมัยใหม่เลยนะคะ รวมหลายๆเกมเข้ามาด้วยกัน แล้วก็ให้เห็นวัฒนธรรมของรัสเซียนะ ในพวกลัทธิออร์โธดอกซ์ต่างๆนะคะ ของประเทศรัสเซียค่ะ แล้วนี่ก็สอนในเรื่องของแบบว่าการให้เราเนี่ยเลือกที่จะทำแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน และที่สำคัญก็คือการให้อภัยตัวเองนะคะ ในความผิดที่เคยทำมา เพราะทุกคนก็คือเริ่มมาจากศูนย์ เริ่มมาจากความไม่รู้ เริ่มมาจากการผิดพลาด แล้วก็นั่นแหละค่ะ เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ไม่งั้นเราก็จะย้ำอยู่กับอดีตไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะคะ โอเค เกมนี้ถือว่าแปลกใหม่แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากแบบว่าให้แคสเกมไหนให้แปลเพลงเกมไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันในโปรเจกต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ